สวัสดีค่ะ วันนี้จะลองมาทำทดลองทำแป้งข้าวหมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ลองทำ อันนี้ใช้ข้าวเหนียวประมาณ หนึ่งส่วนสี่กิโลค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แช่น้ำไปประมาณห้าชั่วโมง เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วจะไปนึ่งกับหม้อหุงข้าว ลองดูค่ะ น้ำเดือดแล้วจะลองใส่ไปดู จะลองนึ่งวิธีนี้ดู ลองนึ่งดู หลังจากข้าวเหนียวสุกแล้ว ก็เอาลงมาผึ่งลมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวผึ่งลมให้แห้งสักพักหนึ่ง จะเอาไปล้าง ล้าง ยางข้าวเหนียวออกค่ะ หลังจากข้าวเหนียวแห้ง เดี๋ยวจะเอาน้ำ เป็นน้ำสิงเนี่ยค่ะ ลงไปแล้วก็ล้าง เทไป รู้สึกว่าจะเยอะแล้ว เดี๋ยวพี่จะคนเลยนะคะ ขยำขยำเลย ขออนุญาตสักครู่ค่ะ หลังจากล้างข้าวเหนียว แล้วก็กรอง ผึ่ง ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ ลอง ใส่แป้งลูกแป้ง ลูกแป้งนี้ก็ใช้ เศษหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่ง ของของซีก เศษหนึ่งส่วนสี่ของซีกขวาค่ะ ก็มาบีบีมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองโรยไปเลยค่ะ หลังจากโรยลูกแป้งไปก็คลุกเคล้าดู หลังจากคลุกเคล้า ลูกแป้งกับข้าวเหนียวแล้ว จะเติมน้ำตาลไปประมาณสองช้อนโต๊ะ โรยไปเลยค่ะ จะคลุกเคล้าต่อ คนทั่วๆ หลังจากไปใส่แป้งลูกหมากแล้วก็ใส่น้ำตาลคลุกเคล้าจนเข้ากัน แล้วก็มาบรรจุใส่กล่องนี้ แล้วจะปิดฝาทิ้งไว้ รอดูว่าจะหวานหรือเปล่า เพราะนี้ เป็นการทดลองทำครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวปิดฝาและเก็บแล้วรอดูผลกันค่ะ รอรอรอ จริงๆก็บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็น่าจะ หวานแล้วนะ แต่เนี้ยทิ้งไว้ สามสิบ ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวลองเปิดดูกันค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองตัก ตักชิมน่าจะเป็นนะ เพราะมันมีน้ำแล้วเนี่ย ประมาณ ประมาณนี้ เดี๋ยวตักแบ่งใส่ถ้วยมา มาชิมดู หวานกำลังดีเลยค่ะ แสดงว่าทำเป็นแล้วค่ะ ได้อยู่ อืม โอเค ประสบความสำเร็จ หวานกำลังดีไม่เยอะเกินไป